ให้เกียรติกูมึงดีมึงให้เกียรติพวกกูมึงดีให้พวกกูมาทั้งที่พวกมึงให้เกียรติพวกกูมึงดีจะทำอะไรมึงก็คุณคิดให้ดีฟังแล้วจำให้คืนใจนะไอเด็กทรพีกับเพราะว่าเกี่ยวของกูมันไม่ได้มีให้ปีและของที่มึงจะได้แต่กูคือมีแต่มือกระตีนและมึงก็อย่าตั้งคตัวผิดเพราะมันยังไม่ถึงซีนก็เพราะความเป็นจริงมึงเป็นได้แค่ขี้ตีนให้เกียรติกูก็บางไม่ใช่ลับหลังกันนินทาให้พวกมึงก็ลองไปเดี๋ยวได้มีตีนบินมาจะพูดอะไรก็ควรระวังวาจาเพราะพวกกูไม่ได้จะดีให้กับพวกนกฝูงกาให้เกียรติกูก็บางนะไอพวกร้อนวิชาได้ได้ที่กะให้ลิงดูมาที่เขาว่าในตำราสไตล์ที่ผมลาก่อนและตั้งแต่กันมาแต่ถ้าเกิดว่ามึงของกระถือบองกันเข้ามา
มันก็มีอยู่บางครั้งที่ประกาศตีนถีบมึงจะชักให้กูเป็นแต่กูหยิบซีนฉีกถ้ายังไม่ถึงยอดเขากูก็ยังปีนอีกถ้ามึงจะนอนขอทำมึงก็เอาตีนหลีกถึงกูจะทำเพลงอยู่ใต้ดินถ้ามึงตั้งใจฟังมึงก็ได้ยินถึงแม้ว่าทำนองจะไม่ค่อยชินอยากรู้รสอาหารต้องค่อยๆชิมกูฟรีไม่กระบิดกันทุกวันแดงขอพรถึงไม่มีคนที่บอกว่ามันคงไปไม่รอดกูจะไม่ลังเลใจถ้าทำสิ่งที่กูชอบและยังมาตัดสินกันเดินก็เดินดูรอบๆยังเดินไปตามทางและไม่ใช่เดินคนเดียวอย่าเอาความสนิทไปผสมกับความเกลียวถ้าเกิดเปิดยูทูบกูก็ยังพอเดียวเพราะบิดอะไรก็ลำยังภาษาก็กลมเกลียวมีลมและมีลุกบางทีเห็นก็ฝุ่นยังกระโดดไปคลุกมีซ้ำและมีสุดแต่ฮิปฮอปสำหรับกูไม่ได้อยู่แค่ในชุดได้ยินแค่ intro หัวกูยังโยกตามทำนองก็ยังมายังไหลไปเหมือนโลกลามถ้ามึงจะมองว่าวงการนี้มันโคตรพานแนะนำว่าอย่ามารวมเพราะมันอยู่ที่สันดานและคำว่าโอกาสไม่ได้มีถวายพานอย่าโชว์ความตะกาตอนที่มึงสวาปามอย่าเหยียบของคนอื่นแล้วก็คิดเป็นทางผ่านเพราะกูฟันธงได้เลยว่ามึงอยู่ไม่สบายกูจะแล้วต่อไปถึงมึงไม่เข้าใจกูก็ยังดีใจตอนที่ได้จับไม้ไม่ได้เป็นคนดีและไม่ได้เป็นคนร้ายไม่เคยคิดจะวางไม้เพราะการตายกูเสียดาย
มันจะเป็นกันยังไงมึงก็รับกันต่อไปแล้วมึงก็ควรฟังเฮ้ยมันจะเป็นกันยังไงแล้วมึงก็ดูดิถ้าเกิดว่ามึงยังไม่เข้าใจมันจะเป็นกันยังไงแล้วมึงก็ดูแล้วมันจะเป็นกันยังไงมึงก็รับกันต่อไปถ้าเกิดมึงไม่เข้าใจมันจะเป็นกันยังไงมึงก็บอกได้มันถ้าเกิดกูไม่เข้าใจมันจะเป็นกันยังไงมึงก็รับกันต่อไปมันจะเป็นกันยังไงล่ะแล้วผมนะครับรับกันต่อไปนะถ้าเกิดว่ามึงยังไม่เข้าใจมึงก็ดูกันเขาไว้ผมก็ด่ามึงไอ้ควายนะมันอาจจะซ้ำไปไม่อยากจะซ้ำเติมและบอกเมียมึงด้วยอย่ามากดไลค์เฟซกูจนเพลินไอ้สัส
อ้างนู่นอ้างนี่จังอีกสักพักเดี๋ยวมึงก็พังมึงบอกรัวได้มึงอยากลวงมาให้ฟังมึงจะทำอย่างนั้นแล้วกูคนนี้กันแล้วต่อไปถ้าเกิดว่ามึงจะไม่เข้าใจแล้วมันก็คงไม่เป็นอะไรแล้วมึงก็บอกคุณได้ไหมลวงกันเข้าไว้มันอะไรมันก็ยังไงแล้วผมคนนี้กันแล้วต่อไปแล้วมึงก็ดูเขาไว้ไอ้ควายอยากทำได้ได้ไหนน่ะไหนล่ะไหนล่ะที่ทำได้กูอยากรู้จังเลยไหนล่ะที่ทำได้บอกกูทีไอ้ควายควายควายสัส
มึงบอกเกณฑ์สกุลมึงก็หัวคุยกลับบ้านไปมาบ้านแต่หาหัวด้วยมึงไม่ต้องมาดีหรอกมึงจะดีหรอกมึงไม่ดีหรอกมึงจะรู้แล้วมึงจะรู้ดูกูมันจะเป็นยังไงแล้วมึงก็มาดูกูมึงก็รู้ที่จะมึงก็ไม่จะมึงก็ไม่ได้จะรู้ดูเลยว่าดูเป็นควายไม่ต้องสนใจเห็นไปเที่ยวกูฟังกันดูฟังกันดีๆจะเป็นยังไงไงไอ้กะหรี่ไอ้กะหรี่มันจะเป็นยังไงมึงก็ดูกันดีๆแค่ไม่กูตอบกันกูมึงก็รู้ยิงก่อนที่มึงจะพักกูพูดถ้าจะรู้ไม่ดีแล้วมันก็คงไม่เป็นอะไรหรอกคุณจะรู้ตรงนี้นะจะมึงจะไม่เข้าใจนะมันจะเป็นยังไงแล้วมึงก็มาดูเลยนะมันจะโดนมึงยังไงไม่ได้จะแสดงว่ามึงเป็นควาย
อย่าคิดไปกอบใครถ้ามึงทำไม่ได้อย่างเขาโจ้ไปเกาะเขาก็มาตั้งนานแต่ก็ยังเป็นได้แค่เขามึงมาจากรูไหนมึงก็ควรกลับไปรูนั้นแล้วเอากระดอของพอมึงกระแทกรูให้ย้ำย้ำไอ้ตอนที่คนเขาบอกมึงก็จะมาทำเป็นอวดรู้มันน่าดีใจกันตายฮะแต่ว่าเหมือนกันเลยที่อวดชูนะถึงกูอยู่ประเทศไทยกูก็ไม่คิดจะอวดและตีนของกูมันเป็นกันยังไงมึงก็ลองเอาไปคิดให้มาปวดดูสัตว์